ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ นั่นก็คือ GB 350 เปิดตัวอย่างเป็นทางการในงาน Honda Mega Festo 2026 วันที่ 8 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2569 หลังจากที่เราเฝ้ารอคอย GB 350 มาอย่างยาวนาน และวันนี้ทุกอย่างก็เป็นความจริงแล้วครับ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา มีคุณผู้ชมสอบถามมาอย่างต่อเนื่องว่า Honda เมืองไทยจะมีการนำเข้า CB 350 หรือ GB 350 หรือไม่ ซึ่งผมเองก็มีโอกาสสอบถามผู้บริหารชาวญี่ปุ่นที่บริหารงานในประเทศไทย คำตอบในช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมาก็คือว่า Honda ยังไม่มีแผนในการนำเข้า เนื่องจากอัตราภาษีนำเข้าระหว่างไทยกับอินเดียค่อนข้างสูง ไม่สามารถทำราคาแข่งขันกับค่ายอื่นได้ แต่ว่าในปีพ.ศ. 2569 นี้ ผู้บริหารชาวญี่ปุ่นคนใหม่ ได้มีการเปลี่ยนแปลงนโยบาย หันไปนำเข้า GB 350 จากญี่ปุ่น ย้ำนะครับว่าเป็นการนำเข้าจากญี่ปุ่น ไม่ใช่อินเดีย โดย Honda Motor ญี่ปุ่นนั้น มีสายการผลิตและประกอบ GB 350 เช่นกัน โดยอะไหล่ส่วนใหญ่ก็มีการนำเข้าจากอินเดียไปประกอบที่ญี่ปุ่น ปัจจุบันนี้มี 3 รุ่นย่อยให้เลือกใช้ครับ ประกอบด้วย GB 350 GB 350S และ GB 350C รุ่นที่คาดว่าจะเปิดตัวเข้าสู่ตลาดเมืองไทยเป็นรุ่นแรกก็คือ GB 350 ครับ ญี่ปุ่นมี 3 สีให้เลือกในขณะนี้ ประกอบด้วยสีน้ำเงินขาว 671,000 เยน คิดเป็นเงินไทย 135,700 บาท สีขาวคลาสสิกและสีดำราคาเท่ากัน 649,000 เยน คิดเป็นเงินไทย 131,200 บาท จากอัตราแลกเปลี่ยน 100 เยนต่อ 20.22 บาทครับ ก็จะเห็นได้ว่าราคาค่าตัวของ GB 350 ที่ญี่ปุ่น แปลงเป็นเงินไทยแล้ว ถูกมาก ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่า เงินบาทไทยมีค่าแข็งขึ้นอย่างมาก ถ้าเปรียบเทียบกับเมื่อ 3 ปีที่แล้ว GB 350 จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 160,000 บาท มาลุ้นกันดูครับว่า Honda เมืองไทยจะเปิดราคา GB 350 เท่าไหร่ ในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่จะมาถึง 140,000 บาท หรือ 150,000 บาท หรือไม่เกิน 160,000 บาท ไม่เกินไปกว่านี้แน่นอนครับ